สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า เช้าวันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็มาเริ่มกันที่สถานีศรีลาซาลนะครับ ตั้งอยู่นะครับ เรียกว่า ระหว่าง สะพานข้ามแยกเลยนะ ก็เป็นแยกศรีลาซาลนะครับ จะตั้งใกล้ๆแยกนะครับ แต่ว่าจะค่อนไปทางฝั่งทิศใต้นะครับ ของทางแยกศรีลาซาล ก็เป็นสถานีที่สร้าง อาจจะเรียกว่าช้าที่สุดในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เร่งสปีดนะ ก็เป็นสถานีที่อยู่ระหว่างสะพานนี่ก็จะสร้างลำบากสักหน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่าพื้นที่จะจำกัดในการก่อสร้าง จะเอาเครนเข้าไป หรือว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างนะครับ พื้นที่ก็มีน้อย แต่ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าก่อสร้างไปได้มากแล้วนะ สถานีศรีลาซาลเขาก็อยู่ระหว่างสถานี ศรีแบริ่งนะครับ กับสถานีศรีเอี่ยม มาดูนะครับช่วงล่างเนี่ยช่วงล่าง ของสถานีนะครับ ตอนนี้ก็มีการวางพื้นแล้วนะ นะครับ เร็วๆนี้ก็คงจะทำชานชาลาด้านบน แล้วก็ ทำโครงหลังคานะครับ ก็ต้องเป็นสถานีที่เร่งสปีดหน่อย เรียกว่าช้ากว่าเพื่อนเลยครับ ตอนนี้ก็มีการทำเสาทางวิ่ง บริเวณเกาะกลางนะครับเดี๋ยวเขาต้องเบี่ยงนะครับเพราะว่ามีสะพานนะครับเขาก็ต้องเบี่ยงขวานะครับเบี่ยงขวา เบี่ยงขวาแล้วก็ลอดด่วนพิเศษด้วยนะบุรพาวิถีนะครับแล้วก็วิ่งไปด้านข้างของสะพานข้ามถนนบางนาตราดนะครับ เนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่า เสาทางวิ่งนะไปด้านขวาแล้ว เขาก็มีการติดตั้งคานทางวิ่งไว้บ้างแล้วนะครับ ด้านทิศเหนือนะครับแล้วก็ฝั่งด้านทิศใต้เตรียมที่จะลอด ใต้ด่วนนะครับด้านบนผมนี่แหละครับด่วนบุรพาวิถีนะครับ ตัวคานทางวิ่งก็จะ อยู่ด้านขวาของผมนะคือก็ไปชิดกับฝั่งขาเข้าที่จะไปสมุทรปราการนะครับ ก็เห็นนะครับตอนนี้เป็นจุดจอดแล้วจรนะครับแล้วก็ตัวสถานีศรีเอี่ยม สำหรับสถานีศรีเอี่ยมนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับนะแยกต่างระดับนะครับศรีเอี่ยม ไปทางด้านทิศเหนือ ของถนนบางนาตราดนะครับก็มีจุดจอดแล้วจรนะแล้วก็มีศูนย์ซ่อมบำรุงด้วย ตอนนี้ก็มีการทำโครงหลังคานะครับบันไดตกแต่งภายในนะครับคืบหน้าไปได้มากนะครับอยู่ด้านข้างของถนนศรีนครินทร์นะ นะครับฝั่ง ขาออก นะครับคือฝั่งที่จะไปสมุทรปราการ ตรงที่ผมยืนอยู่ในด้านหลังก็ จะเป็นวัดศรีเอี่ยมเลยนะครับ ก็มีคนงานนะครับมีคนงานตลอดนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็จะมีคนงาน ทำงานนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เร่งนะก็มีการล่าช้าไปมากๆนะครับจริงๆแล้วก็ต้องเสร็จประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เนื่องจากก็ติดขัดหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับ การเข้าพื้นที่นะครับเว้นที่ได้ช้านะ สาธารณูปโภคต่างๆนะครับที่ ยังขนย้ายไม่เสร็จนะทำให้การเข้าพื้นที่ก็ล่าช้าไปเยอะ ตามสัญญาจริงๆงานโยธาก็จะให้เสร็จนะครับประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ แล้วก็ต้องมีการติดตั้งระบบนะครับเพื่อจะไปเปิดในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็เลย ล่าช้าไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า จะสามารถเปิด ได้ เป็นช่วงๆหรือเปล่านะครับตอนนี้อาจจะเรียกว่าเป็นโมโนเรลนะครับที่เป็นของใหม่นะครับของใหม่ที่ยังไม่เคยมีการวิ่งมาก่อนเลย นี่ก็เป็นวัดศรีเอี่ยมนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ ต้องข้ามฝั่งถนนมานะครับก็จะเห็นนะถ้าเกิดว่าไม่มีต้นไม้บังนะครับ ก็จะเห็นชัดเลยนะจากบนสถานีรถไฟฟ้านะ ตอนนี้ผมได้ถ่ายนะครับเพราะว่าต้นไม้ก็หายไปบ้างนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยโหต้นไม้เต็มไปหมดนะต้นไม้ต้นหญ้า ตอนนี้ก็มีไข้หวัดโควิดนะครับการทำคลิปวิดีโอของผมก็ ก็ต้องลดเวลานะครับการออก น้อยลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับบางทีออกไปทำครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้อง ขับรถไปนะครับขับรถขี่รถไป ด้านหน้าก็ไปนะครับสวนหลวงนะไปลาดกระบัง สำหรับไข้หวัดโควิด สิบเก้า นะครับครั้งที่สองเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากนะ ครั้งแรกนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับทำงานถ้าเกิดไปด้านนอกก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับทุกท่านเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ